ขออนุญาตเช็คเสียงหน่อยนะครับผม วันนี้เราจะกลับมาอย่างคลึกครื้นและเสียงรถยนต์ผ่านไปมานะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตไลฟ์อัปเดตหน้าร้านกันหน่อยนะครับว่าหน้าร้านวันนี้เรามีอะไรกันบ้าง นะครับเดี๋ยวนะแล้วไลฟ์สดเราไม่เจอ โอเคเจอแล้ว โอเคเสียงชัดเจน <laughs> ขออนุญาตรอ คนอื่นๆอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับผมรอสัก10 คนวันนี้เราจะมาไลฟ์รถคันใหญ่กันนะครับก็คือเป็นรถ7ที่นั่งทั้ง2ตัวเลยว่ามีอะไรดีกันบ้างนะครับเปรียบเทียบกันดูในราคาเดียวกันนะครับเอาจริงๆตัว Isuzu ก็เพิ่งปรับราคาลงมานะครับผมจาก 920,000 เหลือ 899 เท่ากับ Mitsubishi Pajero เลยทีเดียวเดี๋ยวมีอะไรเป็นพิเศษบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เสียงชัดเจนดีไหมชัดนะ ชัดสิ ระหว่างรอลูกค้าเรามาดูฝั่งนี้หน่อยก่อนที่จะไลฟ์2ตัวหลักของเราตัวนี้นะครับผม Fortuner 4x4 TRD Sigma 4 นะครับ 2.8V เพิ่งเข้ามาได้ไม่เพิ่งวันเดียวเองมั้งให้มาจอดตรงนี้นะครับวันนี้มีคนเข้ามาจองไปแล้วนะครับผมแต่นะครับผม ก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับผมก็ลองรอดูสักวัน2วันถ้าสินเชื่อเขา เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็จะแจ้งไปอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่นี้ใครที่สนใจลองมาดูรถลองมาขับกันได้นะครับว่ารถที่ AK Car ได้เอกสิทธิ์เฉพาะในการได้มานะครับผมรถสวยเป็นยังไงนะครับรถใหม่เทียบป้ายแดงมาออกมาเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้ไม่แค่ 20,000 โลเองนะครับผมราคาอยู่ที่ 1,380,000 บาทสำหรับ Fortuner TRD Sigma 4 2.8V นะครับ 4 Wheel Drive โอเคคนเริ่มเข้ามากันแล้วขออนุญาตสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไลฟ์สดของเต็นท์รถ AK Car สาขาบ่อหินเจ้าเดิมเวลาเดิมนะครับเวลา 5:30 นทุกคนถ้าอยากมาดูรถสวยๆก็ล็อกเวลานี้ไว้เลยนะกดไลค์เพจติดตามเพจแล้วก็คอยรอไลฟ์สดนี้ได้ทุกวันนะครับผมเราจะมีอัปเดตรถเข้าใหม่ เข้ามาทุกวันนะครับผมว่ามีรถอะไรบ้างใครที่กำลังหารถอยู่รถในใจรถในฝันอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับมาเริ่มจากตัว Isuzu ก่อนแล้วกันนะครับผมวันนี้เราจะมาไลฟ์ Isuzu กับ Pajero นะครับผม ISUZU MU-X นะครับ 3.0 Blue Power ตัวหน้าใหม่นะครับได้หน้า Stealth แล้วตัวนี้เป็นรุ่นรถปี 2017 นะครับผม ว่า
อย่าบัง
อ๋อบัง <laughs> แต่ก็บอกว่าผมยืนบังรถลูกค้าครับโอเคหน้าใหม่เป็นยังไงนะครับไฟแบบใหม่นะครับพร้อมไฟ daytime สวยมากนะครับ ตัว หน้า Stealth นะครับแบบใหม่ของ Isuzu เดี๋ยวผมเปิดหน้าเครื่องให้ดู ครับผม ใครที่กำลังดูอยู่ก็กดทักทายพิมพ์ทักทายเข้ามาได้นะครับอยากดูคันไหนเป็นพิเศษไหมหรือกำลังหาคันไหนอยู่ก็ออเดอร์กันมาได้นะครับการออเดอร์ของเต็นท์เรานี้เน้นบริการนะครับก็ออเดอร์มาได้เลยถึงแม้ว่ามาเห็นรถแล้วไม่ชอบหรือยังไงก็สามารถ cancel อะไรได้นะครับแต่ว่าเราก็จะหารถที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับนี่ตัวเครื่องตัวนี้นะครับน่าเล่นมากๆเลยเรื่องของเน้นเป็น High Power นะครับผมก็คือตัว 3.0 นะครับตัว ISUZU MU-X 3.0 DA DVD นะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปมาเลย
หัวน็อตไม่เคยขยับ
ครับตัวท็อปขับ2น็อตไม่มีขยับนะครับนี่ให้ดูว่าถ้าน็อตนี่ไม่มีขยับจริงๆมันต้องคมด้วยนะเพราะว่าไปจุ่มสีมาทีหลังมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับเราลูบๆดูก็จะรู้เลยบางรุ่นก็จะเห็นเกลียวน็อตข้างในเลยนะครับเส้นนะครับ ถ้าดูไล่ด้วยสายตาอย่างเดียวก็ได้อันนี้เอาเล็บจิกดูถ้าเป็นเส้นจากโรงงานนะครับเราจิกเข้าเป็นรอยนะครับผม
เนี่ยรอย
ใช่อันนี้คือแบบไม่นุ่มเกินไปหรือไม่แข็งเกินไปถ้าแข็งเลยนี่คือสีโป๊เดินเส้นคือทำมานะครับผมแต่ตัวนี้เดิมๆโรงงานนะครับหรือสังเกตด้วยตาก็ได้ถ้าเคยเคาะหรืออะไรมามันจะไม่เรียบเนียนอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้คือเนียนหมดเลยนะครับจนถึงน็อตอันนี้คือการันตีสภาพด้วยส่วนหนึ่งแล้วว่าฝากระโปรงเดิมนะครับส่วนตัวถังนะครับผมคานต่างๆนะครับสีอาร์คนะครับจุดอาร์ค เดิมหมดน็อตไม่ขยับแกะนะครับผมสีแต้มโรงงานโอ้โหสีแต้มโรงงานยังมีนะครับ
พี่นิรันดรสบายดีครับ
สบายดีครับผมพี่นิรันดรยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดอีกทีนะครับถ้ามีตรงไหนแนะนำก็ฝากขอความรู้ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับผมก็แบ่งปันเพื่อนๆเนาะ อันนี้สายพานอยู่หน้าเครื่องนะครับรุ่นนี้ก็ดูแลง่ายจริงๆแล้วเสียงเงียบลงเลยนะเดี๋ยวผมสตาร์ท
ลองไปข้างใน
ลองมาข้างในดูเอาฝั่งไหน
หรือลองสตาร์ท
มาฝั่งนี้
ฮะ
มาสตาร์ทในรถเลยให้ตากล้องเป็นผู้สตาร์ทแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวถ่ายภายในกัน
ภายในเบาะนะครับเขาเอาหุ้มอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นหุ้มอีกชั้นเดิมมันเป็นเบาะหนังอยู่แล้วแต่นี้เขาหุ้มสีดำเข้ามา
นี่ไงหุ้มนี่
เป็นการตัดเย็บใช่เนี่ยเราดูได้เองเบาะหนังเดิมก็เป็นเบาะหนังครีมอยู่แล้วนะครับแล้วเปลี่ยนมาเป็นสีดำก็เหมือนได้แถมตัวกันรอยมาอีกชั้นหนึ่งอ่ะนั่งเพดานนะครับสวยใส สมกับปีนะครับผมปีรถภายในค่อนข้างกว้างนะ MU-X นี้ไม่แคบเลยนะครับถ้าเราเล่นรถใหญ่เราจะนึกถึง MU-7 ใช่ไหมแต่ MU-X นี้ก็จะออกแนว ย่อลงมาเป็น SUV ที่เน้นความคล่องตัวในเมืองที่มากขึ้นแต่เครื่องยนต์ก็ใช้ตัว High Power มาเลยนะครับก็เน้นว่านั่ง7ที่นั่งก็สบายสบายอุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไรความบันเทิงครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจอหน้านะครับระบบแอร์ดิจิตอลนะครับ แอร์หลังแยกมีอะไรทั้งหมดสตาร์ทดูเป็น push start นะครับ keyless entry กุญแจครบ2ดอกนะครับให้ดูกุญแจก่อนใหม่มากใหม่จริงๆ ใครที่ดูป้ายแดงหรือรอรถ test drive เขาขายเลยหลังนะครับลองมาดูตัวนี้ก่อนลองมาดูรถมือสองที่เต็นท์เรานะครับว่าสภาพแบบเป็นยังไงนะครับไมล์เพิ่ง
ไม่ถึงแสน
65,000 นะครับผมดูราคาเก่า เดี๋ยวเราเซตไว้อยู่ที่ 920,000นะครับแต่ในไลน์นี้เราขายเท่าไหร่อะฟิล
อืม ครับ 899
899 โอ้โหไอ้คือพี่ฮิมตัดราคาลงมาเป็นราคาพิเศษเลยนะครับผม
ครับเป็น
899,000 บาทเท่านั้นนะครับ 899,000 บาทเท่านั้น นี่เป็นตัวมี
อันนี้มีกล้อง
navi เรียบร้อยแล้วนะครับระบบ Air Auto นะครับ ระบบ Air ตัวนี้ก็จะเหมือนกับ เนี่ยสวยนะสวยเห็นชัดเจนตัวเลขอะไร
อืมใช่
มีโหมดหลายโหมดให้เลือกนะครับ option นะครับ Eco อะไรต่างๆ
พี่นาราบอกว่า MU-X เบาะแถวสามนั่งสบายกว่าเทอร่า
เทอร่าใช่ไหมครับโอ้ผมก็ว่างั้นนะ ส่วนตัวนี้เขาติด
อันนี้
option เพิ่มคือกล้องบันทึกมาเลยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะมาจากศูนย์เลยนะถ้ามาอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับเซตนี้เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเซตครอบหรืออะไรนะครับเพราะว่าตัวนี้ยังใช้งานการตัดแสงอัตโนมัติจากแสงสะท้อนด้านหลังได้อยู่ นะครับ รวมถึงกล้องบันทึกหน้าติดมากับตัวรถ โอเค สวยงามมากนะครับตัวคอนโซลหน้าเป็นนี่เป็น soft touch ที่เป็นหนังนะครับตัดกับตัวที่เป็นพลาสติกตรงที่เป็นหนังนุ่มมากแล้วหรูหรามากนะครับแล้วมีลายไม้ตัดออกมาปลั๊กเปิกอะไรใช้งานได้อย่างดีนะครับ120 วัตต์เผื่อว่าจะติดตัวปลั๊กพ่วงอะไรในนี้เข้ามาอีกนะครับเล่มนะครับบอกเลยว่าเหมือนกับซื้อรถป้ายแดงเลยนะเล่มมาเต็ม
มีซอง
ลูกค้าไม่มีเอาออกเลยครับ สวัสดีครับพี่ธนากร พี่นรันดรสายรถสวยภาพดีโอ้โห <laughs> พี่นิรันดรมาช่วยขายรถที่เต็นท์เลยได้ไหมครับ พี่นิรันดรรู้ใจมากเลย รถสวยสภาพดีต้องมาที่ AK Car นะครับผม มา เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ขอใบหน่อย
เดี๋ยวเราพี่ส่งไลฟ์สดแล้วหนูจะไป
ไปครับ ไปครับงวด
พี่พิมพ์มาเออถ่ายพี่เขียน HRV 10
ขายต่อได้เดี๋ยวเลย โอเคตรงนี้นะครับตัวนี้ 899,000 บาทปี 61 นะครับ18 17.18 นะครับอันนี้บอกตรงๆเป็นรุ่นปี 17 แล้วเข้าจดทะเบียนเดือน 2 ปี 18 นะครับ จดปี 61 ตัวนี้ผ่อนถ้าออกรถฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ที่ 14,900 นะครับผม14,800 14,800นะครับผม ก็อันนี้
900นี่คือเข้าข้าว
คร่าวๆนะครับ แล้วก็จ่ายประกันชั้น1แยกเพื่อเอาดอกเบี้ยพิเศษตัวนี้ ผมจะมีเอกสิทธิ์เฉพาะสูงสุดนะครับของทุกสถาบันการเงินให้กับลูกค้าเต็นท์ AK Car ในการเลือกสรร เราจะให้ลูกค้าทุกท่านมีตัวเลือกให้ดูนะครับว่า 1 2 3 4 มีอะไรบ้าง แล้วเอาตัวที่ดีที่สุดที่เหมาะสมกับลูกค้านะครับผม ตัวข้างหลังนะครับก็ยังเป็นระบบแมนนวลนะครับ แต่นี่โอเขาหุ้มหนังมาแบบครอบไปเลยนะครับ มันก็ช่วยเรื่องความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดึงค้างไว้สิ
ยังไง อ่า
<laughs> กว้างนะ เดี๋ยวผมไปพับเบาะกลางได้ดีกว่า ว่าลูกเล่นอะไร อย่างน้อยก็มีจอหลังอะจอหลังมาได้แล้วไง แล้วรถบอกเลยว่าเพิ่งจะกำลังเข้าปีที่3นะครับ ตกวิ่งแค่ปีละ 20,000 โลเอง อันนี้กดนี้ใช่ไหม อ๋อ มันยกได้นะครับ แต่ว่าเราจะเอาเรียบก็แบบนี้ได้นะครับ
อันนี้คือแบบทำเป็นที่นอนได้
ทำนี้ที่นอนได้นะ ก็ต้องหาอะไรที่มันแข็งๆหน่อยมาปูนอนนะครับผม ลองดูอุปกรณ์หน่อย โอเค ภายในสวยนะครับ มันจะมีวิธีการถอดเพื่อจะเอายางอะไหล่ลงอยู่ ก็คือถอดกล่องออกนะครับ แล้วก็จะขันเอาล้ออะไหล่ลง
พี่ยานดอนบอกผมชอบศึกษารถครับ
ในสภาพสวยงาม โอ้ยโทษหนีบมือตากล้อง
เพื่อศึกษารถครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับพี่เนี่ยดอน
นะครับโอกาสไปเที่ยวเอเคคาใช่ไหมครับ
ได้เลย ต้องขอให้มาเที่ยวจริงๆครับ ดูเส้นนะครับผม ดูอันนี้เปิดแฟลชแล้วใช่ไหม
เออครับ
น็อตเดิมนะครับ ด้านหลังนะครับ ถ้าหลังเคยโดนมานะครับ อย่างน้อยขอบสีตรงเนี้ยมันจะเริ่มแบบห่างหรือมีการแตกลายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่นี่คือสวยเดิม ยิ่งเป็นสีดำด้วยยิ่งเห็นชัด สีเมทัลลิกมันจะเป็นประกายอย่างนี้นะครับผม สีดำเมทัลลิกด้วย เหมือนเป็นประกายเพชรเลยเห็นไหมนี่เดิมๆทั้งคันนะครับ ทุกคันเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับ ผมเต็นท์ผมยินดีเอาเล่มนะครับผมหรือขอสำเนาเล่มจากที่ปรึกษาการขายเพื่อไปเช็คกับทางศูนย์ยี่ห้อนั้นๆได้เลยนะครับ เพื่อดูประวัติว่าเคย ยกชิ้นไหนมาอะไรมายังไง ฮะ
ไป
อ๋อ โอเค
ต่อไปเลยไหม
อย่างน้อยก็วนดูสักรอบหนึ่งครับสำหรับตัว MU-X 3.0 DA
ยางก็ ยางบิสโตนนะพี่
ยาง Bridgestone ใช่ก็ยังจากของศูนย์มาเลยนะครับ สีรอบคันนะครับไม่มีรอยหนักไม่แทบไม่ต้องเก็บเลยคันนี้ลูกค้าเดิมดูแลดีมาก นะครับ ปิดฝาก่อน โอเค วนรอบหรือยัง โอเค มา
มาคันนี้บ้าง
ต่อไปนะครับรถอเนกประสงค์ SUV อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ Pajero Sport นะครับของ Mitsubishi รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างฮอตฮิตนะมากี่คันก็ไปทุกคันนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วขายไป 4-5 คันได้นะครับที่เป็นรุ่นเดียวกันแล้วก็รุ่นที่เป็นมาค่อนข้างฮอตสุดก็คือ GT Premium ก็คือรุ่นนี้เลย GT Premium 4 Wheel นะครับเครื่อง 2004 เน้นๆประหยัดน้ำมันแต่ก็ลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับระบบไฟหน้าใหม่ค่อนข้างหรูหราก็คือเป็นรุ่นของปี 16 เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวปี 2016 นะครับแท้เลยนะครับผลิต 16 ออก 16 เดี๋ยวผมให้ดูภายในห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องของ Pajero Sport เครื่อง 2004 นะครับความเร็วตัวเทอร์โบแปรผันของ Mitsu นะครับเอาจริงๆก็สมรรถนะค่อนข้างโอเคนะดูแลรักษา maintenance ไม่แพงนะครับอัตราแรงม้าโอเคนะครับ ไม่เดิมๆไม่มีเยิ้มนะครับสภาพเดิมน็อตไม่มีขยับเหมือนกันไม่เคยแกะเครื่องนะครับ ABS อะไรยังดูใหม่เหมือนกับรถออกศูนย์มาอยู่ดีนี่อันนี้จะเห็นเกลียวน็อตเลยนะครับไม่เคยพ่นสีมานะครับสภาพสวยงามมาก
โดนหมอกอ่ะ
เส้นนะครับผมเส้นเดิมนะครับ หรืออีกอย่างที่เราดูง่ายเลยถ้ารถที่มันมีมุมแบบแหลมๆเนี่ยครับเราดูง่ายนะถ้าไปจิ้มไปอะไรมามันจะ
มุมมันจะหาย
ร้าวแล้วก็ทำยากใช่ครับตรงนี้เป็นจุดที่ทำยากมากแต่
มุมมันจะ อ๋อ
อันนี้เราดูง่ายๆเลยโอ้โหอันนี้คือเดิมจากโรงงานมา
อ่ะมันมีมุมมันมีมุมนะมันมีมุมจริง
ใช่พวกมุมแหลมๆพวกเนี้ยครับ อาร์คเอิร์กเดิมนะครับผมตัวนี้มีแผ่นเพจไหม ปกติมิซูเขา เราจะไม่เห็นแผ่นเพจเขานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ เมื่อกี้ของ MU-X ก็จะมีนี้เลยของ
ๆมิสุ
ISUZU
โตโยต้า
โตโยต้าก็เห็นโอเค มาเป็นไงบ้างตัวนี้ สิ่งที่ปาเจโร่ได้มาต้องบอกเลยว่าเน้นออปชันนะครับสำหรับคนที่ชอบออปชันเรื่องของความบันเทิงหรือความปลอดภัยสูงๆเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเช่นเซ็นเซอร์รอบคันหรือกล้องรอบคันนะครับปาเจโร่จะให้มาหมดเลย ตัวนี้ราคาแค่ 899,000 บาท เท่ากับ MU-X นะครับผม เท่ากับ MU-X เลยตัวนี้นะครับก็ฟรีดาวน์ก็ได้ผ่อนเท่าๆกันเลยนะครับ ก็คือ 14,900 เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถไว้ แป๊บหนึ่งเรามาดูกัน
อืมมีเอาเนี่ย
ที่จับประตูไม่มีถลอกนะครับสวยงามไม่มีรอยขีดข่วนการใช้งานคือใช้งานปกติทั่วไปนะครับรถสวยมากไม่มีเปื้อนนะครับเพดานสวยมีจอมีอะไรให้แล้วนะครับ โอเคหน้าจอภาษาไทยพร้อมระบบ Navigator ติดมาเลย
นี่จอ
มีจอกลางมาให้แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของเขาก็จะมี Paddle Shift มา นี่ ได้เล่น Paddle Shift ด้วย ก็การให้ความสปอร์ตเนี่ยมี
แอ
Paddle Shift ด้วยนะครับ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้นะครับ
ไม่เท่าไหร่ฮะ
แบบ manual ไมล์นี้110,000นะครับผมขายไมล์แท้นะครับ ตัวนี้
ไม่เยอะก็คือเยอะ
ใช่ แล้วตัวนี้ได้ตัว 4 wheel ด้วยราคาแค่นี้เองนะครับ ถ้ามาเยอะคือเยอะเราตั้งราคาไม่แพงนะครับ แต่ว่าเช็คประวัติศูนย์ในทุกคันรถคันนี้เข้าศูนย์มายังไงอะไรยังไงนะครับ เราดูกันได้นะครับ ระบบเกียร์ auto ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว 8 speed มั้งใช่ไหม
ฮะ
ถ้าจำไม่ผิดของ Pajero เพราะถ้าจำไม่ผิดคือของ Pajero เขาจะออกมาเกียร์เยอะกว่าเขาเลย ถ้าเป็นช่วงปีนั้นค่อนข้างฮือฮาเนาะ ก็ได้ความลื่นไหลในการขับนะครับ ไม่มีจังหวะการเปลี่ยนเกียร์หรือกระชากเลยนะครับแอร์แบ็กก็มีรอบคัน แน่นอนมีคู่หน้า มีเสากลาง มีเสาหลังนะครับ
ฮะ
ครบ ความปลอดภัยอยู่ในระดับดีแล้วเวลาใส่เกียร์ถอยนะครับ เดี๋ยวผมแยก
บอกไฟฟ้าคู่หน้าด้วย
นี่มัน Bird Eye View นะครับ แต่ตอนนี้เราพับกระจกอยู่เดี๋ยว
อ๋อ
มันเห็นไม่สวย นี่เราเห็นพื้นรอบคันเลยนะครับ เราก็กะระยะอะไรได้ เหมาะกับแม่บ้านเหมือนกันนะ หรือว่าความปลอดภัยแบบว่ามีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเวลาเราออกบ้านออกอะไรก็อย่างนี้ก็ยังเห็นความเคลื่อนไหวรอบคัน
ครับ
นะครับ
อืม
ระบบ 4 wheel นะครับ นี่ ใครที่ชอบแบบแนวว่าไปที่ไหนก็ได้แล้วรู้สึกว่ามันถ้าไม่มี 4 แล้วเหมือนขาดอะไรไปอย่าง เราต้องการ 4 เพื่อแบบเผื่อติดในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จัดมาให้เลยเป็น GT Premium แล้วนะครับ ก็คือ 4 wheel จะมีอยู่ 4 ระบบ มีระบบลงเขา ระบบ 4 low แบบพื้นฐานการขรุขระตรงนี้เลยนะครับ แล้วเบาะสวยมากเดี๋ยวผมลงให้ดูเบาะดีกว่า เบาะสีดำใสนะครับ เป็นหนังดำเรียบนะครับผม อยู่ในสภาพที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับ ไม่มีเบาะยุบเบาะอะไรเลย อันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วย ดูเบาะหลังหน่อย อ้าวใครเปิดการ์ตูนไว้ล่ะเนี่ย <laughs> อันนี้เจ้าของเดิมเสียบซีดีไว้นะครับ น่าจะให้เด็กๆดูได้นะครับไม่เป็นตัวอย่างเลยนะ ใส่ซีดีได้นะ เอาออกนี้ ใช้ง่ายดี เพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าเป็นรถเก่าๆ สมัยก่อนๆ ก็คือจะใส่ซีดีไว้กับข้างหน้าเพื่อเอาเชื่อมต่อกัน แต่รุ่นนี้นะครับก็เอาซีดีแยกไว้กับเครื่องหลังเลย เอาง่ายว่าอ่ะให้คนข้างหลังเล่นได้เต็มที่เลยนะครับใคร
ราคาเท่ากัน
นะครับไง ราคาเท่ากันด้วยนะครับ 899 แล้วปีเป็นปี 16 แท้นะครับ ได้ไปแล้ว 2.4 GT Premium ตัวท็อปของ 2.4 เลย
แอร์ราวด้วย
แอร์ข้างแอร์ราวนะครับแอร์รอบคันอุ้ยเพดานอะชอบตรงเพดานมันใสนี่แหละ คือแบบเนียนมากนะครับ ผมไม่มีขุยเลย อุ้ยสวย โอเคอ่ะเบาะหลังนะครับ นี่ยกง่ายๆเลย one touch นะครับ มันจะดีดขึ้นไปเองเวลาใครขึ้นลงข้างหลังก็ง่ายหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ข้างหลังเขาใส่นี่ไว้ ปึ๊บยกก่อน ติด <laughs> เดี๋ยวเอานี้ก่อน <laughs> เอาขึ้นก่อนไปข้างหลังไป ดูข้างหลังก่อนไป นี่ครับ วิธีการเปิดจากข้างหลัง
โชว์เล่นตลก
<laughs> จริงๆอ่ะเวลาเปิดตัวข้างหลังมันใช้ เดี๋ยวนะ รุ่นนี้มันจะมีตัวดึงอยู่ครับ อันนี้เขาใส่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับ liner
ใช่ฮะ
<laughs> เหมือน liner มาไว้ข้างหลังเลยนะครับเผื่อว่าเราใช้ในการขนของรถ
ไม่ เนี่ยเวลามันพับมันจะเป็นอย่างนี้ไง
ใช่เวลาพับก็จะเรียบเลยนะจริงๆปาเจโร่เรียบมากแล้วต่อเนื่องไปจนถึงแถว2ได้เลยนะครับมีพีอุดไหมครับ
ครับ คุณรู้จิตบอกมีพี่อู๊ดไหม
มีพีอุดไหมพีอุดเพิ่งขายไปเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานี้เองครับผมแต่ว่าเดี๋ยวยังไง
พี่อู๊ด หายไปแล้ว
ทักเข้ามาใน inbox ครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะออเดอร์เข้ามาให้ถ้าเกิดว่ารถมาแล้วก็จะรีบติดต่อกลับไปนะครับยังไงก็ inbox ฝากเบอร์โทรฝากอะไรไว้หรือว่าถ้ามีเกี่ยวกับตัวไฮบริดอะไรสวยๆเข้ามาจะได้แนะนำให้นะครับ เอาจริงๆถ้าดูนะมันก็ไม่เก่าเลยนะครับสวยมากโดยเฉพาะออปชันที่ค่อนข้างจัดเต็ม ผ่อนฟรีดาวน์นะครับออก จ่ายแค่ประกันชั้น1ออกรถนะครับผมก็จะได้แค่ผ่อนแค่ 14,900 เท่านั้นนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ ล้อหมงล้อแม็กอะไรยางค่อนข้างยังใหม่อยู่เลยนะครับรถสวยมาก
โควิดแล้วคันนี้
โฟวินด้วยใช่ แล้วโฟวินแบบราคาแค่ไม่ถึง 900,000 นะครับ โอ้ได้มาแล้วแล้วสีน้ำตาลตอนนี้เป็น metallic นะครับออกแนวทองทองสะเก็ดทรายสวยมาก เอาจริงๆรถประเภทนี้ถ้าเราใช้ขนของมันจะได้อยู่ประมาณสัก 500-700 กิโลกรัมแล้วนะถ้าเราใช้ขนของแทนรถกระบะนะครับก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของรถกระบะแต่ก็ถือว่าใช้งานได้หลากหลายประเภทก็คือเป็นรถอเนกประสงค์ตามที่บอกเลยใครที่กำลังหาอยู่ก็ห้ามพลาดนะครับผมเดี๋ยวยังไงทาง AKCAR ก็จะมีหลายๆคันมานำเสนอให้ท่านนะครับผมโดยเฉพาะ2คันนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือ ISUZU MU-X นะครับ 3.0 DA ตัวท็อปขับ 2 899,000 บาทค่างวดอยู่ที่ 14,890 บาทนะครับรวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับราคาเดียวกันอยู่ที่ 899,000 บาทแต่ Pajero ของเราจะเน้นไปด้วยของออปชั่นนะครับแล้วก็เป็นตัว 4 Wheel GT Premium ตัวท็อปเครื่อง 2004 ราคา
ข้างหลัง
899,000 บาทค่างวด 14,890 บาทเท่ากัน
โอ้
เพราะว่ามันเป็นปีที่ยังอยู่ในเกณฑ์ของรถใหม่อยู่
คิดดอกเบี้ยเดียวกัน
ใช่ครับคิดดอกเบี้ยเดียวกันคือดอกเบี้ยต่ำสุดของที่ร้านดอกเบี้ยต่ำสุดของร้านยังได้เหมือนเดิมนะครับคือ 1.99% เริ่มต้นนะครับถ้ามีงบดาวให้ผมสักหน่อยสักประมาณ 20-25% เดี๋ยวผมคำนวณให้ได้เลยได้จริงระบุในสัญญานะครับ โอ้วันนี้พอสตาร์ทรถแล้วไฟ daytime ก็มีด้วยก็สวยเหมือนกันนะ
ครับ
ดูเองก็ดูไม่เก่าเลยรถเพิ่งจะ4 ปีกว่า4 ปีหน่อยๆ
สไตล์เขา
นะครับ ใช
ทำมาสำหรับ่ เหมือนล้ำอนาคตนะ
ใช่ใช่
รถปี16แล้วแต่ยัง
ใช่ครับ <laughs> รถปี16ก็ยังสวยอยู่เลยวันนี้พอดีพี่ฮิมน่าจะกลับมาไม่ทันในการทักทายลูกค้าแล้วครับผมก็ไม่เป็นไรวันนี้ผมก็จะเข้ามาให้ข้อมูลเบื้องต้นสำหรับรถอัปเดตของวันนี้ก็ขอฝากรถทั้ง2คันนี้ไว้
อยากรู้อะไรเพิ่มเติมทักเพจมา
ในอ้อมใจด้วยนะครับผมถ้ามี ออเดอร์เพิ่มเติมหรือรถที่อยากได้นะครับอยากสอบถามยังไงก็ inbox เข้ามาเราจะมีที่ปรึกษาการขายติดต่อท่านไปเพื่อให้ข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยหรือปรึกษาเรื่องของการทำไฟแนนซ์เราพร้อมให้คำตอบท่านทั้งหมดนะครับไม่ต้องห่วงเราบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและบริการด้วยใจนะครับผม แล้วก็ลองดูรอบๆก่อนนะครับรถของเรายังมี 4 wheel อีก2คัน นี่ก็จะเป็นแคมมี CHR มาใหม่ด้วยเนาะแล้วก็มีตัวนี้ Revo 4 wheel เรียงกัน2คันตัวนี้นะครับสำหรับสายลุย เอาไปเข้าสวนลำไยเอาไปเข้าสวนอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตบอกเส้นทางการเดินทางมาที่เต็นท์ของเราหน่อยนะครับสังเกตดูนะครับ สะพานลอยบ่อหินนะครับเราเดินทางจากเซนเฟสตรงมาเลยนะครับทางดอยสะเก็ดประมาณสัก 7-9 กิโลนะครับเลยแยกแม่กวงใหญ่สร้างใหม่ที่สวยที่สุดในเชียงใหม่มานิดเล็กน้อยนะครับจะอยู่ประมาณเยื้องๆปตท.จะเห็นสะพานลอยมีที่เดียวในเส้นนี้นะครับก็มาเจอเต็นท์ AK Car สาขาบ่อหินตรงนี้นี่เองนะครับเนี่ยก็ขอฝากเต็นท์ AK Car สาขาบ่อหินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ของผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย